มนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายมนุษย์ในหมู่เมืองใดก็ตามจิตญาณในภูมิถึงชั้นใดก็ตามที่พ่วงพันติดตามของแต่ละหมู่แต่ละชั้นภูมิ น้อมกราบขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย
ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
จิตญาณทั้งหลาย
จิตญาณทั้งหลาย
ในทุกภูมิทุกชั้น
ในทุกภูมิทุกชั้น
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ในเล่ห์กลมนต์ดำ
ในเล่ห์กลมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
ไสยศาสตร์ทั้งหลาย
ไสยศาสตร์ทั้งหลาย
อวิชชาทั้งหลาย
อวิชชาทั้งหลาย
ที่ได้สะกดไว้
ที่ได้สะกดไว้
ในดวงจิตใดก็ตาม
ในดวงจิตใดก็ตาม
ในวัตถุใดก็ตาม
ในวัตถุใดก็ตาม
ในธาตุใดก็ตาม
ในธาตุใดก็ตาม
ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
ขอสละขอถอน
ขอสละขอถอน
พันธสัญญา
พันธสัญญา
สัจจวาจา
สัจจวาจา
คำสาปแช่งทั้งหลาย
คำสาปแช่งทั้งหลาย
แม้แต่การบนบานศาลกล่าว
แม้แต่การบนบานศาลกล่าว
หรือการติดสินบน
หรือการติดสินบน
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อเหล่าเทพเทวา
ต่อเหล่าเทพเทวา
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ในกรรมอนุสัย
ในกรรมอนุสัย
ในความเคยชิน
ในความเคยชิน
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
แบบโลกโลกทั้งหลาย
แบบโลกโลกทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในโลกิยวิสัย
ในโลกิยวิสัย
ในอำนาจวาสนา
ในอำนาจวาสนา
ในความเป็นหนึ่งทั้งหลาย
ในความเป็นหนึ่งทั้งหลาย
ในบริวารทั้งหลาย
ในบริวารทั้งหลาย
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
ในทรัพย์สมบัติ
ในทรัพย์สมบัติ
ในลาภสักการะ
ในลาภสักการะ
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เป็นการสนองความพอใจ
ที่เป็นการสน นองความพอใจ
ความอยากได้อยากมี
ความอยากได้อยากมี
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอสละขอถอน
ขอสละขอถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในธาตุในขันธ์
ในธาตุในขันธ์
ในกายในจิต
ในกายในจิต
ในสัพพธาตุทั้งหลาย
ในสัพพธาตุทั้งหลาย
ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
แม้แต่การตั้งเอา
แม้แต่การตั้งเอา
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในสติสมาธิ
ในสติสมาธิ
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ในปัญญาทั้งหลาย
ในปัญญาทั้งหลาย
ขอสละขอถอน
ขอสละขอถอน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมอันใดก็ตาม
ในกรรมอันใดก็ตาม
ที่เคยใช้ทิฏฐิ
ที่เคยใช้ทิฏฐิ
ใช้ญาณทัศนะ
เคยใช้ญาณทัศนะ
ใช้ญาณรู้ทั้งหลาย
ใช้ญาณรู้ทั้งหลาย
ในการวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
ในการวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
หลงตีความ
หลงตีความ
ลังเลสงสัย
ลังเลสงสัย
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการปรงการวาง
ต่อการปรงการวาง
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่เคยชักชวน
ที่เคยชักชวน
ได้เคยนำพา
ได้เคยนำพา
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
บุคคลอื่นทั้งหลาย
บุคคลอื่นทั้งหลาย
ให้หลงปฏิเสธ
ให้หลงปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เคยเบียดเบียนทำร้ายทำลาย
ที่เคยเบียดเบียนทำร้ายทำลาย
ต่อเหล่านักบวชทั้งหลาย
ต่อเหล่านักบวชทั้งหลาย
ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรม
ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรม
ต่อสมณชีพราหมณ์
ต่อสมณชีพราหมณ์
ในรูปแบบต่างๆในศาสนาต่างๆในยุคหนึ่งการใดก็ตาม
ในรูปแบบต่างๆในศาสนาต่างๆในยุคหนึ่งการใดก็ตาม
การเบียดเบียนทั้งหลาย
การเบียดเบียนทั้งหลาย
ในที่อยู่ที่อาศัย
ในที่อยู่ที่อาศัย
ในการขับไล่
ในการขับไล่
ในการเนรเทศ
ในการเนรเทศ
หรือทำให้อยู่ยากก็ตาม
หรือทำให้อยู่ยากก็ตาม
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ใช้เลขกลมนต์ดำ
ได้ใช้เลขกลมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
อวิชชาทั้งหลาย
อวิชชาทั้งหลาย
ในการสร้างกรรม
ในการสร้างกรรม
ในการเบียดเบียน
การเบียดเบียน
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อองค์เบื้องสูง
ต่อผู้มีบารมี
ต่อผู้มีบารมี
หรือต่อพระโพธิสัตว์
หรือต่อพระโพธิสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
การลังเลสงสัย
การลังเลสงสัย
ในญาณรู้ทั้งหลาย
ในญาณรู้ทั้งหลาย
ในพุทธวิสัย
ในพุทธวิสัย
ในเรื่องอจินไตย
ในเรื่องอจินไตย
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ต่อพระธรรมวินัย
ต่อพระธรรมวินัย
ต่อพุทธบัญญัติ
ต่อพุทธบัญญัติ
ต่อพุทธโอวาท
ต่อพุทธโอวาท
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้ล่วงละเมิด
ที่ได้ล่วงละเมิด
ผิดต่อบุคคลต้องห้าม
ผิดต่อบุคคลต้องห้าม
ต่อสนมนางใน
ต่อสนมนางใน
แห่งบูรพกษัตริย์เจ้า
แห่งบุรพ พระสัตว์เจ้า
ผิดต่อนักบวช
ผิดต่อนักบวช
ผิดต่อคุณมารดา
ผิดต่อคุณมารดา
ทั้งของตนเอง
ทั้งของตนเอง
หรือบุคคลอื่นทั้งหลาย
หรือบุคคลอื่นทั้งหลาย
การผิดต่อสามีภรรยา
การผิดต่อสามีภรรยา
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ที่ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ในสมบัติต้องห้าม
ในสมบัติต้องห้าม
ในสมบัติแห่งศาสนา
ในสมบัติแห่งศาสนา
สมบัติแห่งองค์มหาบารมี
สมบัติแห่งองค์มหาบารมี
ของสงฆ์ทั้งหลาย
ของสงฆ์ทั้งหลาย
ของส่วนกลางทั้งหลาย
ของส่วนกลางทั้งหลาย
หรือล่วงละเมิดล่วงเกิน
หรือล่วงละเมิดล่วงเกิน
ในของรักของหวง
ในของรักของหวง
ของสักการะบูชา
ของสักการะบูชา
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
ของบ้านเมืองอื่นทั้งหลาย
ของบ้านเมืองอื่นทั้งหลาย
หรือการประมาทล่วงเกิน
หรือการประมาทล่วงเกิน
ต่อหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในหมู่มนุษย์ก็ตาม
ในหมู่มนุษย์ก็ตาม
อมนุษย์ก็ตาม
อมนุษย์ก็ตาม
สิงสาราสัตว์ก็ตาม
สิงสาราสัตว์ก็ตาม
ที่ได้เบียดเบียนมา
ที่ได้เบียดเบียนมา
เพื่อเป็นอาหาร
เพื่อเป็นอาหาร
หล่อเลี้ยงชีวิตตน
หล่อเลี้ยงชีวิตตน
หรือทำเป็นอาชีพ
หรือทำเป็นอาชีพ
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
ชีวิตอื่นทั้งหลาย
ชีวิตอื่นทั้งหลาย
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่ลงลุ่มหลงมัวเมา
ที่ลุ่มหลงมัวเมา
ในอบายมุขทั้งหลาย
ในอบายมุขทั้งหลาย
การพนันทั้งหลาย
การพนันทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
กระทำเองก็ตาม
กระทำเองก็ตาม
ชักจูงก็ตาม
ชักจูงก็ตาม
ค้าขายก็ตาม
ค้าขายก็ตาม
อันเป็นเหตุเป็นปัจจัย
อันเป็นเหตุเป็นปัจจัย
สู่ความตกต่ำ
สู่ความตกต่ำ
ในอบายภูมิทั้งหลาย
ในอบายภูมิทั้งหลาย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ตำหนิติเตียน
ตำหนิติเตียน
หลงวิพากษ์วิ
หลงวิพากษ์วิจารณ์
จารณ์ ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อพระสงฆ์องค์เจ้า
ต่อพระสงฆ์องค์เจ้า
ต่อเรานักบวชทั้งหลาย
ต่อเหล่านักบวชทั้งหลาย
หรือการตำหนิติเตียน
หรือการตำหนิติเตียน
ต่อจริยวัตรทั้งหลาย
ต่อจริยวัตรทั้งหลาย
ของเหล่าพุทธสาวก
ของเหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวิกา
เหล่าพุทธสาวิกา
อริยเจ้าอริยสงฆ์
อริยเจ้าอริยสงฆ์
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
จะเอ่ยแล้วก็ตาม
จะเอ่ยแล้วก็ตาม
ยังไม่ได้เอ่ยถึงก็ตาม
ยังไม่ได้เอ่ยถึงก็ตาม
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมองค์พุทธะ
น้อมองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
แก่หมู่เราข้าพเจ้า
แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้า
ณ กาลบัดนี้ด้วยเทอญ
ณกาลบัดนี้ด้วยเทอญ
อาโหสิอาโหสิอาโหสิ และความสว่างไสวใดๆในอริยผลทั้งหลาย
และความสว่างไสวใดๆในอริยผลทั้งหลาย
การปลงการวางทั้งหลาย
การปลงการวางทั้งหลาย
โดยความไม่ยึดติดอยู่แล้ว
โดยความไม่ยึดติดอยู่แล้ว
โดยนิพพานอยู่แล้ว
โดยนิพพานอยู่แล้ว
การเสียสละเกื้อกูล
การเสียสละเกื้อกูล
ต่อโลกต่อสังคม
ต่อโลกต่อสังคม
ต่อส่วนรวมทั้งหลาย
ต่อส่วนรวมทั้งหลาย
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
และมีส่วน
และมีส่วน
ในการเกื้อกูล
ในการเกื้อกูล
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
การอุปถากอุปถัมภ์
การอุปถากอุปถัมภ์
ต่อเหล่าครุครูบาอาจารย์
ต่อครูบาอาจารย์
ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
การบวชการบรรพชา
การบวชการบรรพชา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
และการมีส่วน
และการมีส่วน
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ขอให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
บิดามารดา
บิดามารดา
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้า
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้า
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แม้ไม่เคยมีกรรมสัมพันธ์
แม้ไม่เคยมีกรรมสัมพันธ์
กับหมู่เหล่าข้าพเจ้า
กับหมู่เหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
ในความสว่างไสว
ในความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลและนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
โส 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 โส